สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับรอบรองชนะเลิศเวนฟอเรสต์นะครับเอาชนะด้านคาชิมะแอนเลอร์ไป1-0 ทำให้ทางด้านของเวนฟอเรสต์นั้นได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเกียวโตแซงก้าครับพ่ายกับทางด้านซานเฟโรชิมานะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับไป1-2 ทำให้ทางด้านของซานเฟฮิโรชิมานั้นครับได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปพบกับทางด้านของเวนฟอเรสต์นะครับ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับคิมมานอกเอาชนะด้านเซนต์จอห์นสโตนไป2-1 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษเบอร์ลี่เสมอสโต๊กซิตี้ไป1-1 วัตฟอร์ดพ่ายกับทางด้านสวอนซีซิตี้ไป1-2 ฮัลซิตี้เอาชนะด้านวีแกนแอตแลนติกไป2-1 มิดเดิลสโบเอาชนะด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ไป1-0 ลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดเสมอมิลวอลไป1-1 และไพตันนอร์ทเอ็นนะครับเอาชนะด้านเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป1-0 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ 3 รอบแบ่งกลุ่มนะครับอาร์บีไลซิกเอาชนะด้านเซลติกไป3-1 เรดบูลซาบวกเอาชนะด้านเดนโมซาเก็บไป1-0 เรอัลมาดริดเอาชนะด้าน FC ชัตเตอร์โดเนตไป2-1 เซบีย่าพ่ายกับด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป1-4 เบนฟิก้าเสมอปารีสแซงต์แชร์แมงไป1-1 เชลซีเอาชนะด้านเอซีมิลานไป3-0 แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะด้านโคเปนเฮเกนนะครับไป5-0 และยูเวนตุสเอาชนะด้านของมาคาบี้ไฮฟาไป3-1 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม E นะครับอันดับ 1 ครับเป็น RB ขอประทานอะไรครับเป็นเรดบูลซาวบวกนะครับ3นัดมี5แต้มตามด้วยอันดับ2เชลซี3นัด4แต้มอันดับที่3เอซีมิลาน3นัด4แต้มและอันดับที่4เดนาโมซาเก็บครับ3นัดมี3แต้ม ในส่วนของกลุ่ม F นะครับอันดับ1เป็นเรอัลมาดริด3นัด9แต้มตามด้วยอันดับ2ชัตเตอร์โดเนต3นัด4แต้มอันดับที่3ไลซิกนะครับ3นัด3แต้มและอันดับที่4เซลติก3นัดมี1แต้ม ในส่วนของกลุ่ม G นะครับอันดับ1เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้3นัด9แต้มตามด้วยอันดับ2ดอร์ทมุนด์ครับ3นัด6แต้มอันดับที่3เซบีย่า3นัด1แต้มและอันดับที่4โคเปนเฮเกน3นัด1แต้มในส่วนของกลุ่ม H นะครับอันดับ1เป็นปารีสแซงต์แชร์แมง3นัดมี7แต้มตามด้วยอันดับ2เบนฟิก้า3นัด7แต้มอันดับที่3ยูเวนตุส3นัดมี3แต้มและอันดับที่4มัคคาบีไฮฟา3นัดยังไม่มีแต้ม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ